สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ พบพ้อกับบ่าวฮีโร่คือเก่าเนาะเนื่องจากว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง เป็นเดือนแล้วเนาะเพราะว่ามัน ติด เวียกหลายเนาะมันคาเวียกหลายแหละบัดนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะมันฝนตกแฮงแล้วบัดนี้มาเบิ่งน้ำเซเนาะอยู่ปากห้วยนี่ มาเบิ่งน้ำเซย่านว่าปลาขึ้นเนาะย่านว่าปลาขึ้นห้วยแล้วมาเบิ่ง มาเบิ่งเนาะเพราะว่าน้ำเซขึ้นเพราะว่าได้ ข่าวอยู่ประเทศจีนนะว่าน้ำท่วมแล้วย่านว่าน้ำเซนี่มันขึ้นเนาะมันขึ้นแล้วมันสิมาอยู่ห้วย มันมาอยู่น้ำห้วยแล้วย่านว่าปลาขึ้นเนาะแล้วมาเบิ่งเบิ่งทางลงมันสั้นแท้ๆเนาะ เหือให้เบิ่งปลดเกิบก่อนพี่น้องเอ้ย เอ้ยทางก็มื่นแท้ๆ เอ้ย ยุยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เนาะ น้ำเซขึ้นเด้อพี่น้องเด้อน้ำเซขึ้นแล้วบัดนี้มันมาอยู่กับน้ำห้วยเด้ เนาะ พอดีกันเลยนี่ครับอยู่ในปาก อยู่ในปากปากห้วยอันนี้นะ เนาะ มีผู้หนึ่งมาตึกแห เรามาถ่าจอบปลาเราเราได้ตัวหนึ่งได้ปลาสูตรตัวหนึ่งนี่แหละ เด้เนาะ น้ำก็ไม่ได้ไหลแห้งหรอกเนาะเพราะว่าน้ำเซมันยุ่ เฮ้ย นี่คือชาวบ้านที่ว่ามาตึกแห เรามาจอบปลาเด้ เนาะ <coughs> มื้อนี้บ่หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกย่านว่าน้ำเซมันสิขึ้น เนาะย่านว่าน้ำเซมันสิขึ้นย่านว่าน้ำเซมันสิหลายแหละ ไผก็มาลัดปลานี่นี่ คันปลาขึ้นมันก็สิขึ้นอยู่ในนี่นี่พี่น้องนี่ มันสิลอยขึ้นอยู่ในซานอันนี้แหล้วเฮาก็ตึกแหเอาบัดนี้แต่ว่าอยู่ในซานน่ะมันมื่นเนาะมันเป็นไข่น้ำแล้วมันมื่น แต่ว่ามันน้ำบ่แห้งแต่ถ้าหากว่าน้ำห้วยขึ้นแล้วแม่นเฮามาตึกบ่ได้นี่แต่คันน้ำเซขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันโยกกับน้ำห้วยแล้ว มันไหลบ่แห้งเฮาก็สามารถตึกได้เนาะแต่คันน้ำห้วยขึ้นกว่าน้ำเซ น้ำห้วยมันสูงกว่าน้ำเซเนาะ มันเฮ็ดให้น้ำไหลแห้งแล้วเฮาก็ตึกบ่ได้บัดนี้เนาะ ธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะบ่อนทำมาหากิน หลังจากขึ้นมาแต่ลุ่มแล้วก็ พาพี่พาน้องมาเบิ่งกันน้ำห้วยบัดนี้เนาะ น้ำห้วยมันบกเนาะบกลงหลายน้ำห้วยนี่ เนาะ อันนี้เป็นปากห้วยเด้อเนาะ นี่ บกลงหลาย ฝนตกบ่แห้งเนาะฝนตกบ่แห้งฝนตกพอแต่ลิ้นพอแต่เป็นฝอยแบบนี้นะ แล้วมันตกบ่แห้ง ช่วงที่ฝนตกแห้งน่ะมัน อย่างนี้แหละเขาปล่อย เขาปล่อยแต่ปากเดียวเลยมัน ประตูน้ำนี่เนาะประตูน้ำนี่ดอนออกเลยลุเลยประตูน้ำนี่บ่ เด้เนาะ ประตูน้ำตัวนี้แหละมันลุลุลงเลยเนาะลุออกเลยนี่ ประตูน้ำตัวนี้นี่ ช่วงน้ำห้วยขึ้นแห้งแล้วบัดนี้เขาบ่มาปล่อยหลายป่องเนาะปล่อยแต่ป่องเดียวบัดนี้ปล่อยป่องเดียวแล้วบัดนี้ปล่อยบ่เต็มเนาะ ปล่อยบ่เต็ม แห้งด้านของน้ำมันผัดหลายบัดนี้เนาะ เฮ็ดให้ ประตูน้ำลุเนาะ เพราะฉะนั้นเขาจึงบ่ได้อัน ตันห้วยอีกเลยเนาะประตูน้ำก็จักพุ่งไปทางใดสิแม่นลงเซ่พุ่นแหละเนาะ ลงเซ่พุ่นแหละนี่น้ำห้วยก็บกลงหลาย นี่ก็ทางลุ่ม อ้าวพาพี่พาน้องมาเบิ่งธรรมชาติบ้านเฮาการทำมาหากิน เนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาตะแคดอกเนาะมันคือปลาสิบ่ขึ้นมื้อนี้ แล้วก็ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้เนาะขอขอบใจหลายๆ